สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับซันอัศวินนะครับกับการรีวิวรถส่งมอบสำหรับลูกค้าคนพิเศษ แล้วก็รถที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็นรถ เอเวอเรสต์ตัวเทนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวแต่งเนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างแล้วก็เท่ยังไงบ้างนะครับกับราคาเจ้าตัวเทนนะครับ1,392,000 แต่งโหดๆแบบนี้ไปเลยนะครับอย่างแรกที่เห็นเลยนะครับจะเป็นกระจังหน้าแบบ FORD ตัวนี้ครับต้องบอกลูกค้าเลยว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเขาเรียกว่าแบบสวยๆมากๆเลย แล้วก็จะมีไฟ 3 จุดด้วยนะครับนี่ตัวเทนนะครับอีกอย่างหนึ่งตัวเทนนะครับจะไม่มีอักษรคำว่า Everest นะครับผมนะครับก็ทำการแต่งให้สำหรับคุณลูกค้าเลยนะครับเป็นคำว่า Everest สวยๆเลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีไฟให้ด้วยนะครับแล้วก็คันนี้ครับ เป็นตัวเทนแล้วก็แต่งชุดแต่งวิกเตอร์นะครับชุดแต่งวิกเตอร์เนี่ยก็จะเป็นตัวอะไรรู้ไหมครับตัว V2 นะครับเวลาตัว V2 เนี่ยข้อสังเกตคืออะไรตัว V2 ครับจะมีคำว่า Victor ให้นะครับถ้าสมมติว่า V1 ครับตัว Victor เนี่ยจะไม่มีนะครับนี่สวยๆเลยแล้วก็นี่ที่แอบเห็นนี่ก็คือติดตั้งเพิ่มนะครับเป็นสีโครเมียมคันนี้นะครับคุณลูกค้าเนี่ยอยากได้ แบบ luxury ผมก็แต่งให้กับคุณลูกค้าคนพิเศษเลยเดี๋ยวพามาดูด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยตัวเทนเนี่ยจะเป็นขนาดล้อ 18 นะครับตัวผมเนี่ยก็ได้ทำการเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้านะครับเป็นล้อขอบ 20 นะครับแล้วก็ส่งลายแม็กให้สำหรับคุณลูกค้าเลือกแล้วก็ตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นยางซูแม็กนะครับนี่สวยๆเลยแล้วก็ตัวยางเนี่ยเป็นยางแบบ AT นะครับเป็น All Terrain นี่แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ก็จะเป็นคิ้วล้อเพื่อให้รับกับตัวซีรีส์ล้อที่ออกมาด้านข้างนิดนึงนะครับตัวนี้ครับตัวคิ้วล้อเนี่ยก็ประมาณ 3.5 นิ้วสวยๆเลยไม่ผิดกฎหมายด้วยแล้วก็ให้ความสวยงามด้วยมาพร้อมกับชุดวิกเตอร์นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมพามาดูด้านข้างอีกด้านข้างนี่นะครับตัวเทนนะครับจะสังเกตได้ว่าตัวเทนนะครับจะหูกระจกนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยชอบแบบให้แบบหรูหราแล้วก็เป็นแบบ luxury ก็เลยติดตั้งเหมือนตัวไทเทเนียมครับก็จะเป็นสีเงินหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนี่ครับคิ้วข้างก็เป็นสีเงินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินนี่มือจับนะครับตัวไทเทเนียมก็จะเป็นสีตัวเงินนะครับคุณลูกค้าก็ติดตั้งให้ผมติดตั้งเพิ่มแล้วก็นี่ครับกันศาสตร์นี่กันศาสตร์ก็จะเป็นคิ้วกันศาสตร์แท้ของศูนย์นะครับสังเกตยังไงว่าเป็นของแท้ของศูนย์ถ้าเป็นของแท้ศูนย์นะครับจะไม่มีคำว่าเอเวอเรสต์นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูด้านข้าง นี่ครับด้านข้างก็สวยๆเลยใช่ไหมครับแล้วก็นี่ อยากจะภูมิใจนำเสนออีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับไฟท้ายนะครับถ้าตัวเทนนะครับมันจะไม่ได้แบบไฟท้ายแบบ signature ตัวนี้ครับลูกค้าก็ทำการขอแบบเป็นไฟท้ายแบบ signature เราก็ติดตั้งให้กับคุณลูกค้าอันนี้เบิกศูนย์เลยนะครับแล้วก็ติดตั้งเข้าไปใหม่ของเดิมเนี่ยคืนคุณลูกค้านะครับนี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับนี่ผมพามาดูครับตัวนี้จะเป็นตัวชุดแต่งวิกเตอร์นะครับแล้วก็จะติดตั้งแบบท่อคู่เป็นข้อหลอกนะครับสวยๆเลยให้สำหรับคุณลูกค้านะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเทนนะครับจะไม่มีฝาท้ายแบบไฟฟ้าเราก็ทำการติดตั้งให้กับคุณลูกค้าเพิ่มนะครับเพียงแค่กดอันนี้เลย นี่ก็เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าเลยนะครับ เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถเทนนะครับ แล้วก็อยากแต่งแบบสวยๆเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจนี่ครับ นี่ตัวเป็นไฟท้ายเดิมนะครับ ส่งคืนลูกค้า แล้วก็ตัวเจ้ากระจังหน้าเดิมนะครับ เราก็ส่งคืนลูกค้านะครับ แล้วก็คันนี้นะครับบอกเลยว่าเจ้าราคาตัวเทนเนี่ยไม่แพงเลยนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 1,392,000 แล้วก็แต่งแบบที่เห็นแต่งแบบนี้ผมแถมให้กับคุณลูกค้าคนพิเศษเลยนะครับ ใครนะครับที่กำลังมองหารถ7ที่นั่งไม่ว่าจะเป็นรุ่นเทนหรือว่ารุ่นสปอร์ตแล้วก็อยากจะแต่งล้อแบบไหน หรือว่าอยากจะแต่งกระจังหน้าแบบไหน หรือว่าชุดแต่งแบบไหนเนี่ยซันอ่ะมีให้เลือกเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดและมองเห็นคลิปนี้นะครับ อยากจะออกรถกับซันเนี่ยทำยังไงก็เพียงแค่โทรมานะครับ 083-782-6974 นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสิงห์บุรีอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยเรามีไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็ไปทำให้ถึงที่บ้านหรือว่าที่บริษัทได้เลย หรือว่าจะเป็นอาชีพธุรกิจส่วนตัวก็สามารถออกรถได้นะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากจะทราบโปรหรือทักมาคุยอันนี้ซันก็ยินดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รุ่นรถกระบะ หรือว่าจะเป็นรถแบบ7ที่นั่งซันก็ยินดีทำแคมเปญให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้นะครับเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ช่องทาง ทางทักไลน์ซันมาหรือจะ ช่องทาง YouTube ก็ได้นะครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาหาซันก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เรามีทีมงานแบบออนไลน์ด้วยนะครับ เวลาโอนจองเข้ามานะครับ อยู่ต่างจังหวัดอยากจะโอนจอง อยากจะออกรถกับซันก็โอนเข้ามานะครับ บริษัทนะครับ บัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับ บริษัทที่ซันทำงานอยู่นะครับ ก็คือบริษัท RMA City Monster นะครับ แล้วก็ตัวซันนะครับอยู่ที่สาขาพระราม 5 นะครับ ถ้ายังไงลูกค้าคันนี้ที่เห็นซันรีวิวเนี้ยซันจะเอาไปส่งลูกค้าที่จังหวัดระนองนะครับผม แล้วก็ลูกค้าเนี่ยไม่ได้มารับรถเองเราอ่ะดำเนินการเอารถไปส่งให้ แล้วก็เวลาเซ็นไฟแนนซ์เนี่ยลูกค้าก็ไม่ได้มาเองนะครับ เรามีเจ้าหน้าที่นะครับที่จังหวัดระนองเนี่ยไปหาคุณลูกค้าเลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ที่ใครกำลังมองเห็นอยู่ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซันด้วยนะครับ วันนี้ซันอัศวินขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ